สวัสดีครับ ผมนายแพทย์นครินทร์สาลีทองนะครับ หมอป้างนะครับ การฉีดไขมันเนี่ยเป็นเนื้อเยื่อของเราเองนะครับ เพราะนั้นเนี่ยร่างกายจะไม่เกิดการแพ้นะครับ ไม่มีปฏิกิริยาอะไรที่รุนแรงต่อร่างกาย การฉีดไขมันเนี่ยบริเวณที่เราฉีดไปเนี่ยเนื้อเยื่อตรงนั้นเนี่ยไขมันที่ที่ไป filling ไปเติมนะครับ ก็จะมีความนิ่มนะครับ มีความคล้ายกับเนื้อเยื่อธรรมชาติมากกว่าการใช้วัสดุแบบอื่นนะครับ จะเรียกว่าเป็นข้อดีก็ได้นะครับ เรียกว่าเป็นผลพลอยได้ก็ได้นะครับ คือบริเวณที่เราดูดไขมันเอามาจากตรงนั้นนะครับ มันก็จะมีรูปร่างที่ดีขึ้นนะครับ ไขมันก็จะหายไปนะครับ อย่างเช่นที่เราเอามาจากบริเวณท้องน้อยของเรานะครับ ท้องน้อยเราก็จะแฟบนะครับ เราก็จะมีรูปร่างที่ดีขึ้นนะครับ อันนี้คือเป็นผลพลอยได้อีกอย่างหนึ่งของการดูดไขมันครับ ทีนี้ถ้ามันถ้ามันดีขนาดนี้เนี่ยทำไมเราไม่ใช้การดูดไขมันมาเติมเติมเต้านมอ่ามันก็น่าจะดี โดยทฤษฎีมันน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ แต่เราพบว่ามันไม่ดีอย่างนั้นนะครับ โดยทั่วไปเนี่ยศัลยแพทย์ตกแต่งเนี่ยไม่แนะนำให้การเอาการฉีดไขมันเนี่ยมาใช้เพื่อการเสริมเต้านมเป็นอันดับแรก เพราะอะไร เพราะมันมีข้อเสีย ข้อเสียมันมีดังนี้ครับ ข้อแรกคือมันมีอัตราการสลายตัวที่ค่อนข้างสูงนะครับ คือโดยเฉลี่ยเนี่ยไขมันที่เราเอามาเนี่ยโดยปกตินะครับร้อยเซลล์เนี่ยจะมีการเรียกว่าไขมันที่มีชีวิตรอดเนี่ยประมาณแค่สี่สิบเซลล์ อันนี้คือที่เขาทำบริเวณใบหน้านะครับ ซึ่งบริเวณหน้าเนี่ยมีเลือดมาเลี้ยงค่อนข้างสูงนะครับ ส่วนที่เต้านมเนี่ยมีเลือดมาเลี้ยงน้อยกว่านะครับ และมีต่อมนะครับ มีเนื้อเยื่อที่เยอะ เช่นต่อมน้ำนมนะครับ มีตัวไขมันนะครับ เลือดมาเลี้ยงน้อยกว่า อัตราการสลายตัวก็จะเพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัว ดังนั้นอัตราการสลายตัวของไขมันที่มาฉีดบริเวณเต้านมเนี่ยจะมีอัตราการสลายตัวที่ค่อนข้างสูงนะครับ เช่น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ หรือบางคนเนี่ยถ้าโชคร้ายนะครับก็สลายตัว แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือบางคนเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็มีนะครับ ถ้าหากว่าทำไม่ถูกวิธีนะครับ อันนี้เป็นข้อด้อยอย่างหลักเลยนะครับ ในการฉีดไขมันเพื่อเติมเต้านมนะครับ เนื่องจากการสลายตัวที่อัตราค่อนข้างสูงนะครับของการฉีดไขมันนะครับ ทำให้เนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องไปฉีดไขมันซ้ำนะครับ คือต้องมีซ้ำสองนะครับ โดยทั่วไปเนี่ยการสลายตัวของไขมันนะจะเกิดขึ้นหลังจากสัปดาห์ที่สาม ดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะดูว่าไขมันเนี่ยจะเริ่มจะเหลือเท่าไหร่ เราต้องดูจากจากสัปดาห์ที่สามไปก่อน อย่าเพิ่งดีใจนะครับว่าฉีดไปแล้วเนี่ยมันใหญ่เต็มอะไรเงี้ยครับ ต้องรอหลังสามสัปดาห์ก่อน มันจะเริ่มฝ่อเริ่มสลายตัวนะครับ แล้วพอครบสามเดือนหกเดือนเราเช็คอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งส่วนทั่วไปเนี่ยถ้าเราฉีดไขมันอะ ด้วยด้วยวิธีการเพื่อทำอย่างอื่นนะครับหมอแนะนำให้ฉีดซ้ำอีกประมาณหกเดือนถึงจะฉีดซ้ำได้ และก็สืบเนื่องจากการสลายตัวนี่แหละครับ บางครั้งเนี่ยถ้าหากว่าสลายตัวแล้วสลายตัวไปหมดนะครับเป็นระนาบเดียวเป็นราบไปเนี่ย มันก็ไม่เกิดผลเสียอะไร แต่ถ้าเราโชคร้ายนะครับการสลายตัวเนี่ยเป็นหย่อมๆเกิดเป็นกลุ่มก้อนทำให้เกิดมีก้อนไขมันกระจายทั่วไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนก้อนเนื้องอกเรานะครับเป็นก้อนไขมันกระจายเป็นตะปุ่มตะป่ำนะครับซึ่งให้รูปทรงเสียไปนะครับสัมผัสเสียไปดูเป็นอะไรที่น่าเกลียดนะครับอันนี้อาจจะต้องเปลืองเงินเปลืองทองมาผ่าตัดออกอีกนะครับ คือถ้าเราโชคร้ายหนักกว่านั้นเนี่ยไขมันเนี่ยที่ฉีดเข้าไปหลังจากการสลายตัวแล้วนะครับแล้วก็ที่เกิดเป็นก้อนแล้วเนี่ยถ้าโชคร้ายกว่านั้นเนี่ยมันจะมีหินปูนมาเกาะนะครับพอหินปูนเกาะเนี่ยก็จะเกิดเป็นก้อนหินปูนกระจายเต็มไปทั่วเต้านมนะครับบางครั้งในการเอ็กซเรย์แมมโมแกรมนะครับตรวจเต้านมเราอาจจะเกิดการอ่านผลผิดพลาดได้หรือหมออาจจะ detect ว่าเป็นก้อนเนื้องอกนะครับอาจจะต้องไปผ่าตัดอะไรที่มันยุ่งยากอีกนะครับอันนี้เป็นข้อเสียหลักๆสามข้อใหญ่ๆของการฉีดไขมันเลยครับ การฉีดไขมันเนี่ยเอามาใช้ประโยชน์ในการเสริมเต้านมได้ไหม ก็มีที่ใช้นะครับอย่างแรกเลยนะครับก็คือใช้ในเคสที่คนไข้เนี่ยเสริมเต้านมไปแล้วเกิดเขาเรียกว่าเป็นริ้วขึ้นมา ซึ่งส่วนใหญ่ริ้วเนี่ยจะเกิดบริเวณที่เนื้อ นะครับที่บางนะครับบริเวณด้านด้านในนี้แล้วก็ด้านนอกนี้ ถ้าหากว่าเสริมเต้านมไปแล้วเกิดริ้วนะครับ ศัลยแพทย์อาจใช้วิธีการฉีดไขมันเพื่อลดการเกิดริ้วขึ้นมานะครับ ซึ่งริ้วเนี่ยมักเกิดในผู้หญิงที่เนื้อนมน้อยๆนะครับแล้วก็ผอมๆนะครับสกินนี่นะครับทำให้เกิดการเกิดริ้วขึ้นมาเห็นชัดนะครับ คุณผู้หญิงที่ มีคนที่ผอมมากๆนะครับผอมมากๆนะครับบางครั้งเนี่ยศัลยแพทย์ ในปัจจุบันเนี่ยเรามีการเสริมหน้าอกด้วยเสริมเต้านมด้วยแล้วก็ฉีดไขมัน ไปด้วยเลยนะครับเพื่อกันภาวะการเกิดริ้วนะครับในคนไข้ที่ผอมมากๆนะครับซึ่งซึ่งปัจจุบันมีการทำเราเรียกว่าไฮบริดนะครับซึ่งอันนี้ก็ต้องดูเป็นกรณีเป็นเคสๆไปนะครับไม่จำเป็นต้องทำทุกเคสนะครับทำเฉพาะเคสที่ผอมๆเท่านั้นนะครับถ้าคนทั่วไปไม่มีความเสี่ยงที่จะเกิดการเกิดริ้วเนี่ยก็หมอคิดว่าไม่จำเป็นนะครับ คือว่าการใช้สำหรับเคสที่เต้านมต่างไซส์กันเล็กน้อยนะครับแล้วก็ไม่อยากเสริมนะครับอันนี้เราแนะนำอนุญาตนะครับให้ทำตัวการฉีดไขมันเติมเติมนิดเติมหน่อยได้นะครับแต่ไม่ใช่เติมเป็นเมนหลักนะครับเติมนิดเติมหน่อยเพื่อให้ใกล้เคียงกัน และอีกข้อที่เราใช้กันนะครับก็คือการเติมนะครับ หลังจากคนไข้ที่รับการผ่าตัดก้อนที่เต้านมนะครับบางครั้งเนี่ยเต้านมจะมีความเป็นหลุมหรือเป็นความเป็นอะไรที่ไม่เท่ากันนะครับ เราใช้การฉีดไขมันเพื่อเติมให้เต็มให้ใกล้เคียงกันได้นะครับแต่ว่าคนไข้จะต้องเข้าใจเงื่อนไขมันว่าจะต้องมีการทำซ้ำนะครับเพราะสาเหตุจากการสลายตัวของไขมันนะครับ สำหรับการฉีดไขมันเพื่อเติมเต็มเต้านมนะครับไม่ใช่เป็นข้อห้ามนะครับแต่ว่าคนไข้จำเป็นที่จะต้องรู้ว่าข้อดีข้อเสียนะครับแล้วประเมินว่าการ ได้คุ้มเสียหรือเปล่านะครับว่า เรา accept ไหมนะครับถ้าหากว่าการฉีดไขมันมีข้อเสียอย่างนี้นะครับอาจจะต้องทำสองครั้งขึ้นไปหรือว่าสลายตัวเยอะนะครับแล้วก็อาจจะเป็นอย่างนี้ขึ้นมานะครับเรา accept มันหรือเปล่านะครับ แต่ยังไงก็ตามนะครับก็ควรต้องให้ศัลยแพทย์ตกแต่งนะครับ พิจารณาเป็นกรณีกรณีไปนะครับแล้วถามคุณหมอตรงเลยครับว่า มีข้อดีข้อเสียอย่างไรแค่ไหนนะครับได้คุ้มเสียหรือเปล่านะครับดีกว่าทำแล้วเจ็บตัวและเปลืองเงินเปลืองทองเปล่าๆนะครับไม่ได้ประโยชน์อะไรครับ